ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักสนุกสนาน เชื่อบทประพันธ์ของอินทุออดเชวิน นักสถาปนิกหนุ่ม รักชีวิตโสด ตั้งใจจะแต่งงานตอนอายุ 40 แต่วันหนึ่ง เขาได้เจอสาวน้อยนักดนตรีวงออเคสตรา ที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตา ทำให้เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่เพราะสิ่งที่เขา ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะไม่แต่งงานก่อนอายุ 40 ทำให้เขาต้องบังคับใจตัวเองทุกครั้ง ที่เจอกับสาวสวยคนนี้ แล้วเขาจะทำได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง บ่ายสองที่สามนาฬิกา
เดี๋ยวฉันจะนำทางพี่เองอะรับรองฉันไม่โกหกแน่
นาย เธอจะไปไหนอะไปบ้านใคร
เงียบเถอะนะ
นี่เธออย่าบอกนะ ว่าเธอจะไปบ้านป้าเดือนป้าดาวอะ
เงียบเถอะ เราจะไปเอาของที่บ้านนั้นมาแลกกับชีวิตของเราสองคน หรือว่าเธอจะยอมตายอยากตายหรือไงฮะ
เราจะเข้าไปของง่ายๆแบบนั้นนะคิดว่าพวกเขาจะช่วยเราหรือไงอะ
ใครบอกว่าฉันจะไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขา อยู่เฉยๆเถอะน่าจ้าถ้ายังอยากมีชีวิตรอดอยู่อะ
ตกลงกันเสร็จหรือยังจะเอายังไงเดี๋ยวกูเหนียวหรอก
นั่นสิอุ้ย
อยากเหนียวโอ้ย
แสบแก้วหูจังเลยนะรำคาญจริงๆ
ฉันก็รำคาญพี่
เฮ้ย
แต่ฉันบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ของของฉันอะ
อ้าวไอ้นี่ ถ้าพวกกูไปเอาก็ เป็นขโมยสิตำรวจมาจับพวกกูแน่เลย
ใช่ดิ
หรือว่าพี่จะไม่เอา
คือ
เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าพี่ฆ่าฉัน ให้ตายก็หาเงินมาคืนพี่ไม่ได้
จิตเดี๋ยวพี่
ไง
คิดดูมันจริงนะพี่นะถ้าเราฆ่ามันเงินก็สูญนะเสียเวลาด้วยแถมยังเสียเงินอีกพี่
คิด เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมค่าเดินทางมานี่ก็เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวอย่าพึ่งนี่
จ้า
ให้คิดก่อนสิโอ
เอาเลยพี่เอาเลย
้ย เดี๋ยวคิดนะคิด
เอาไงพี่
เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่ใช่กูสองคนน่ะเข้าไปขโมยของจากบ้านเขาออกมานะ
ไม่ใช่พี่
อ้าวแล้วยังไง
ฉันไม่ได้ให้พวกพี่ไปขโมยหรอก
ล่ะฮะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเอามาให้พี่เอง
แน่ใจแล้วว่าจะสำเร็จหา
สำเร็จไม่สำเร็จผมก็ยังไม่รู้แต่ก็ดีกว่าไม่ลองไม่ใช่เหรอพี่
อ้าว แหมกูอยากเหนียวจังเลยกูอยากเหนียว
นี่ ฟังอย่าเพิ่งเหนียวว่าแต่ว่า ทำไมต้องเป็นเพื่อนแกคนนี้ด้วยเฮ้บอกมาสิ
เจ้าของเขาได้มาฟรีๆพี่
อ๋อเหรอ
มีคนรวยซื้อมาให้เขา ถ้าเราไปเอามาเขาก็คงจะไม่เสียดายมากเท่าไหร่หรอกเพราะก็ได้มาฟรีๆเนี่ย
เอาอย่างนั้นก็ได้นะพี่กรมเนอะ
ใช่แต่ถ้ามึงตุกติกอีกครั้งไหนๆมึงตายสถานเดียวไม่ต้องมาร้องขอชีวิตเลย
จ้าพี่ฉันไม่โกหกพี่จริงๆจ้า
งั้นก็ไปกันได้แล้ว มัวเสียเวลาอยู่ได้ไปกัน
ไปเดินไป
เฮ้ยไป
อ้าวสงสัยตาชวินมาแล้วมั้ง
แต่ยายแขน่ะมีกุญแจเข้าบ้าน คงไม่กดกิ่งหรอกพี่
งั้นผมไปดูเองก็ได้นะครับ คุณป้าทานข้าวกันไปก่อนนะครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ แต่อย่าลืมล่ะถ้าเป็นพวกเซลแมนบอกไปเลยนะว่าเจ้าของบ้านค่ะเขาไม่อยู่ถ้าเขาจะเสนอขายอะไรก็บอกปัดปัดไปแล้วกัน
<laughs> ครับ ไม่ลืมแน่นอนครับ
ผมไปด้วยครับ
ใครมานะ มืดป่านนี้แล้ว หรือว่ายายบุตรโทรมาเมื่อตอนเย็นว่าจะมานี่นา สงสัยจะใช่แน่ๆเลย เอ๊ะ นั่น ภูมิวนายกับจารวีนี่นา มาทำไมกันนะตอนนี้อ่ะ มืดมากแล้วด้วย แทนที่จะกลับบ้าน นี่ สองคนนะมีอะไรอ่ะ
เปิดประตู ขอเข้าไปข้างในหน่อย
มีอะไรกัน ทำไมมามืดๆแบบนี้
ไม่ต้องยุ่งหรอกน่าอนิก เข้าไปข้างในกันทนาย
เข้าบ้านก่อนก็แล้วกัน มาตอนกินข้าวอีกแล้ว มากินก็ไม่เคยช่วยเก็บ ไม่อยากให้กินข้าวด้วยเลยอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านของเรานี่นา ต้องแล้วแต่ป้าเดือนกับป้าดาว เฮ้ย ช่างเถอะ ทำตามหน้าที่ของเราก็แล้วกัน นี่ยายแขไม่อยู่ นายจะมาทำไมกันน่ะ
แล้วเชโลล่ะอยู่หรือเปล่า
อยู่สิทำไมเหรอ
จารวีกับภูวนัยนั่นเอง มาซะมืดเชียว มีธุระอะไรกับยายแขล่ะ
ยายแขไม่อยู่หรอกนะ ไปเล่นงานเลี้ยงของสถาบันสอนดนตรีน่ะยังไม่กลับมาเลย
อยากจะบอกเหลือเกิน ว่าเขาอยู่กับคุณชวินต่างหาก ยังไม่ถึงก็ดี เรื่องของเรากับนายจะได้ไม่แตก และตอนนี้พูดอะไรมากก็ไม่ได้ เพราะไอ้สองคนนั่นน่ะ รออยู่นอกบ้านต้องรีบจัดการเอาเชลโลไปให้สองคนนั่นไวๆ
ว่าแต่มีธุระอะไรกับยายแขเขาเหรอ
หนูจะมายืมเชลโลของพี่มนแขสักหน่อยนะคะ
ยืมเชลโลงั้นเหรอ
<laughs> เธอจะยืมไปทำอะไรฮะจารวี
นั่นน่ะสิ เธอเล่นเครื่องดนตรีไม่เป็นเลยสักอย่างเดียว แล้วจะเอาเชลโลของยายแขไปทำอะไร
คือว่า
อี แย่จริง ใครมากดกิ่งแบบนี้ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย นี่ก็มืดมากแล้วด้วย ไม่มีความเกรงใจเอาซะเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปิดเอง
ไม่ต้องหรอกพี่เดือน เดี๋ยวฉันไปเปิดเองดีกว่า
อย่าเปิดนะคะ
ก็เขามากดขนาดนี้ จะไม่ให้ป้าเปิดได้ยังไงกัน
<laughs> เจอฤทธิ์ของป้าดาวแน่ๆไม่มีมารยาทแบบเนี้ย
ตายแน่ๆ ไอ้กลมคงเห็นว่าเรากับจาช้า ก็เลยคิดว่าเราตุกติก ก็เลยเข้ามาจัดการด้วยตัวเองแน่ๆ ทีนี้เราจะทำยังไงดี
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าฮะนายทำไมหน้านายกับจาหน้าซีดแบบนั้นนี่มีอะไรหรือเปล่า
นี่ไงสองคนเนี้ยเขาบอกว่ามากับภูวนัย
เพื่อนของภูวนายเหรอ
ไอ้ไหน เล่นตุกติกอะไรวะ ตายซะดีไหมนี่ไอ้นี่ฮะ นี่
พี่กลมพี่จงเปล่านะฉันเปล่าตุกติกนะ
ว่าไง
ข้ามเลยพี่ อย่าไว้มันเกะกะ ถ้าไม่ชอบ
ท่าทางแปลกๆมีอะไรกัน
อุ๊ยอุ๊ยว้าวตายแล้วทำไมมีมีดด้วยอ่ะเอามีดออกมาทำไม
ถ้ายังไม่อยากตายนะ เงียบให้หมดทุกคนเงียบเดี๋ยวนี้เลย เงียบเลย
ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดกันก็ได้
มีอะไรกันทำไมต้องใช้มีดด้วย
ของมีคมน่ะเอาออกมาแบบนี้ได้ยังไงมันอันตรายนะ
มีอะไรก็พูดกันดีๆสิ
นี่ ฉันจะบอกให้นะกันนะป้าไอ้ไหนน่ะ มันเป็นหนี้พนันบอลพวกฉัน ฉันก็เลย ตามมาจากเชียงใหม่เพื่อจะมาเอาเงิน แต่ว่าตอนนี้ มันบอกว่าไม่มีเงินที่จะใช้ให้
นายติดพนันบอลงั้นเหรอ ที่เคยได้ยินพวกเพื่อนๆพูดมาก็จริงนะสิ นายเล่นบอลจนเป็นหนี้เป็นสินตอนแรกอ่ะเราก็ไม่เชื่อเพราะตอนที่อยู่เชียงใหม่นายไม่เคยยืมเงินยายแขไปจ่ายค่าบอลเลยสักครั้ง แต่เป็นหนี้บอลคงไม่กี่หมื่นหรอกนะ น่าจะหาทางใช้หนี้ได้ แล้วทำไมต้องพามาถึงบ้านคุณป้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่บ้านของฉันด้วย
เกี่ยวสิ เกี่ยวมากด้วย
เขาบอกว่าจะให้เราใช้เงินคืนให้หรือไงยะ แล้วพวกนายถึงมาที่บ้านเราเนี่ย
ก็คล้ายๆแบบ
ทำนองนั้น
ทำนองนั้น
หมายความว่ายังไงคล้ายๆอะไรเหรอ
ก็ไอ้นายมันบอกว่าที่นี่มีของราคาแพงที่สามารถเอาไปขายได้นะมันก็เลยพาฉันมาที่บ้านหลังนี้ไงเข้าใจไหม
แค่เล่นพนันบอล แล้วเสียเนี่ยก็น่าเกลียดพออยู่แล้ว นี่นายยังกล้าพาพวกเนี้ยมาขู่เอาของที่บ้านของป้าเดือนกับป้าดาวอีกเหรอเนี่ย ไอ้สารเลวไอ้ชั่วทำแบบนี้กับท่านสองคนได้ยังไงกัน
หยุด อุ้ยกูรำคาญอยากเหนียวอีกแล้ว
อย่าเพิ่งเหนียว
จะด่าเสียงดังทำไมวะ
นี่อย่าไปด่ามาเลย มันทำเพื่อชีวิตน่ะ เพราะถ้าไม่งั้น มันโดนฉันฆ่าแน่
ก็อยากจะไปเล่นเองทำไมแล้วจะกลัวทำไมข่าวที่ออกตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ก็เคยเห็นว่าคนที่ติดพนันบอลเป็นยังไงก็ยังจะทำอีกน่าจะให้พวกเนี้ยฆ่าให้ตายไปให้หมดเลยคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนด้วย
ถ้าตายต้องตายสองคนนะ ไม่ใช่ตายคนเดียว แฟนของเขาคงไม่ยอมให้เราน่ะฆ่าไอ้นายคนเดียวหรอก
แฟนเหรอ แล้วเกี่ยวอะไรกับยายแขอะ
อะไรแขไหนเฮ้อ คนนี้ชื่อจาไม่ใช่เหรอไอ้นายมาเรียกว่าจา
ใช่ใช่พี่กรมเกือบจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ไปแล้วแต่ไอ้นายมันขอเอาไว้ว่าอย่าทำอะไร
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนของภูวนาย
ไงอ่ะ
ไม่ใช่แฟนแต่เป็นเมียเลยต่างหาก
อะไรนะเมียงั้นเหรอนี่แสดงว่า
ผู้ชายคนนี้สินะที่เป็นพ่อของเด็กในท้องจารวี มิน่าถึงไม่ให้บอกยายแขว่าท้องเพราะแบบนี้นี่เอง นี่ถ้าหลานของเรารู้เรื่อง จะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
ทำไมทรยศหลานเราแบบนี้ ทั้งเพื่อน ทั้งแฟนแอบมีอะไรกัน ทำเหมือนหลานของเราเป็นคนโง่ นี่ถ้าเป็นเวลาปกติ เราคงไล่สองคนเนี้ย ไม่ให้เหยียบอยู่ในบ้านของเราแบบนี้หรอก
ใช่ ฉันกับนายรักกันแล้วเรื่องเนี้ยพี่มนแขก็รู้เรื่องแล้ว
ยายแขรู้แล้วนี่ทายจริง รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
พูดมากไปแล้วนะจ๊ะ
ฉันถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ในเมื่อเขารู้กันแล้วก็บอกไปเถอะ ก่อนที่จะมาที่เนี่ยฉันคุยกับแขเขาแล้วที่บ้านของคุณชวิน
นี่เธอสองคนไปทำอะไรที่บ้านชวิน
ไม่ใช่เรื่องของเธอไม่ต้องมาถาม
หยุดได้แล้วหยุดทุกคนนั่นแหละ
นี่หยุดเลยใช่ทำไมหยุดนะเดี๋ยวมีดดิเชือดคอหอยขาดแล้ว
นี่ฟังนะ ที่มาที่นี่ ไม่ได้อยากจะมาฟังเรื่องรักสามเศร้าหรอก
ใช่
แต่ฉันน่ะ จะมาเอาของที่ไอ้นายมันบอกเพื่อใช้หนี้แทนเงินไอ้เรื่องรักสามเศร้าไว้คุยกันเองนะ ไม่ใช่มาพูดเวลานี้ เดี๋ยวก็ขายหมดบ้านเลยนี่เฮ้ย
ไม่พูดแล้วจ้ะไม่พูดแล้ว
อย่าทำอะไรพวกป้ากับฉันเลยนะ
เขาบอกให้เงียบไงไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น
อย่านะ
โอ้จะตบให้ปากแตกเลยพูดมากนี่
อันนี้ป้า ไปเอาของมีค่าที่ไอ้นายมันบอกน่ะให้ฉันดีกว่านะ ฉันจะได้ไปจากบ้านนี้สักทีพวกเนี้ยจะได้ทะเลาะกันต่อไป
ของมีค่าอะไรเหรอฮะ
ของมีค่าที่แพงที่สุดตอนนี้นะก็มีทีวีจอแบนแล้วก็ชุด home theater ชุดใหม่เนี่ยที่เพิ่งจะซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ใช่ส่วนวิทยุ ก็รุ่นเก่าโบราณแล้วคงจะขายไม่ได้ราคาหรอก
แล้วก็มีชุดเครื่องแก้วที่ตั้งโชว์อีก 2-3 ชุดน่ะที่เป็นของเก่านะ
รวมๆแล้วทั้งหมดถ้าเอาไปขายก็ได้ประมาณสัก 50,000 นะ
อะไรนะ ได้แค่ 50,000 เองเหรอ
ก็ นี่ก็ได้พอๆกับ ค่าเรื่องสั้นของมันเลยอะไรกันโมโหแล้วนะ
เงินแค่ 50,000
ไอ้ไหนฮะ
ไม่นะพี่ไม่กล่องของพี่มนต์แขไง
เชโลราคาหลายล้านที่คุณชวินซื้อให้นี่นา นี่จะเอาเชลโลตัวนั้นไปขายงั้นเหรอ ทำไมถึงได้เลวขนาดนี้นะ ไม่ใช่ของตัวเองสักหน่อย แล้วคุณชวินน่ะ ก็ซื้อใช้หนี้ให้ยายแขที่ทำของยายแขพัง ทำไมแกมันชั่วแบบนี้ฉันนี่โง่จริงๆนะ ที่ให้ยายแขคบกับแกมาตั้ง4 ปี ฉันน่าจะรู้ว่าสันดานของแกเนี่ย มันเห็นแก่ตัวแค่ไหน ไอ้สารเลวชาติชั่ว
โอ้ยหยุดเถอะหยุดเถอะนี่ ถ้าแกพูดมาอีกทีนะฉันจะเอามีดตัดลิ้นแกเลยเอาเฮ้ยรำคาญ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อะไรอย่างนี้นี่เองฮะ
ก็ที่สองคนนั้นน่ะพาพวกนายมาเพื่อจะมาเอาของในกล่องนั่นเอง
กล่องที่พวกนี้พูดถึง คงเป็นกล่องสมบัติทรัพย์สินมีเงินมีทองแน่ๆเลย ถ้าได้กล่องนั้นมา เราก็จะไปทันทีเลย ใช่ ในเมื่อป้ารู้ดีแล้วก็รีบเอากล่องนั้นน่ะมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีทาง มันเป็นสมบัติของหลานสาวของฉัน
แล้วคนอื่นก็เป็นคนให้มาด้วย จะเอามาให้พวกเธอได้ยังไงกัน
เฮ้ย ทำไมเอามาไอ้นี่ตาย
อย่านะ
อย่าทำอนิกนะ
ไอ้คนที่เป็นลูกน้องเอามีดไปจ่อคออนิก จะทำไงดีล่ะเนี่ยอนิกจะถูกมันเชือดคอหรือเปล่าอ่ะ
อย่างที่คิดเลย ถ้าทางป้าสองคนนี่ ที่หน้าตาเหมือนกัน เจ้าห่วงนางตุ๊ดที่อยู่บ้านหลังนี้มาก แต่กับไอ้นายกับเมียของมัน ไม่มีที่ท่าว่าจะห่วงเลยสักนิด ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอามาไวๆสิไป
อืมเร็วอืม
ก็ได้ก็ได้
อืม
เดี๋ยวฉันจะไปหยิบให้
อืม
ไอ้จง
จ๋า
เอ็งรีบตามป้าไปเอามาสิให้ตุกติกนะ
ได้เลยพี่
ไป
ป้า นี่อย่าเล่นลูกไม้นะไม่งั้นนะมีการเลือดสาดเต็มห้องแน่ๆนะ
โอ้ยจะมีลูกไม้ลูกไร่อะไรล่ะฉันน่ะแก่ป่านนี้แล้วนะจะมีเรี่ยวแรงที่ไหน
รู้อย่างนั้นก็ดีแล้วงั้นพาฉันไปเอากล่องนั่นเร็วเข้า ฉันจะรีบกลับ
เออก็ตามมาสิ
น้ำนี่
เอ๊ะ แล้วนี่ตาทิมไปไหน ใช่ ตั้งแต่พวกนี้เข้ามาแล้ว เราไม่เห็นตาทิมเลย ไปไหนของเขานะ แต่ตาทิมเป็นเด็กฉลาด คงไม่มีอะไรหรอกนะ แกคงรู้ว่า กำลังมีอันตราย เลยไปหาที่แอบ แบบนี้ก็ดีแล้ว
รถตู้ใครกันนะ จอดขวางทางอยู่แบบเนี้ย ดูสิ เลยต้องมาจอดแถวหลังบ้านป้าฝาแฝดเลย มืดก็มืด แถวเนี้ย แต่เอาเถอะ ตอนนี้ คิดถึงอันนิกกับยายแขจัง ไม่ได้เจอตั้งหลายวันละ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังตั้งมากมาย ตั้งแต่เราได้งานทำที่โรงแรม ตอนแรกก็ว่าจะกลับไปเชียงใหม่ แต่งานที่โรงแรมเขาขาดคน เราเลยต้องทำงาน ก็เลยโทรไปหาแม่ให้ส่งของมาให้ และถ้ามีวันหยุดยาวถึงจะกลับไปหาแม่ที่บ้าน ตอนแรก คิดว่าจะถึงบ้านคุณป้าฝาแฝดตั้งแต่ทุ่ม นี่ตั้ง3 ทุ่มกว่าละ แถมรถติดจริงๆเลยอ่ะ ดีนะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดตั้งใจจะมาเมาส์แตกกับเพื่อนรักสักหน่อย
พี่บุตรครับ พี่บุตรครับ
เอ๊ะ ใครมาเรียกชื่อเราตอนนี้ แถวนี้ก็ไม่เห็นมีใครเลยสักคนเดียว หรือว่าจะเป็นผี แต่ ผีอะไรจะมาตอน3 ทุ่มอ่ะ ใครอ่ะ
ผมอยู่ตรงพุ่มไม้ในบ้านครับพี่
ทิม พี่ตกใจหมดเลยอ่ะ
เบาๆครับพี่
เล่นอะไรอยู่จ๊ะ มาแอบทำไมมืดๆค่ำๆแบบเนี้ย
ผมไม่ได้เล่นนะ
ไม่ได้เล่นอะไร มาแอบพี่อนิกอยู่ไม่ใช่เหรอ รู้ไหม คนเขาห้ามเล่นซ่อนแอบกันตอนมืดๆ เขาว่ากันว่า ผีอ่ะจะบังให้คนหาไม่เจอนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะ แต่ก็ยังดีว่าเล่นในบ้านนะอย่าออกไปข้างนอกนะมันอันตราย
ผมอะกำลังจะปีนออกไปข้างนอกครับพี่บุตร
ตายจริงไม่ได้นะ จะปีนออกข้างนอกบ้านได้ยังไงกันน่ะเดี๋ยวตกลงไปก็จะแย่หรอก
ผมต้องออกไปครับ
งั้น ก็ไปออกทางประตูบ้านสิ มันจะง่ายกว่านะถ้าปีนแล้วตกลงมาหัวแตกจะทำยังไง
ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ ปีนมาสักพักแล้วอะติดพุงปีนไม่ขึ้นสักทีครับ
<laughs> จริงๆเลยซนจริงๆเลยนะเราอะตรงนี้อันตราย กลับเข้าบ้านไปก่อนเถอะ แต่ถ้าจะให้ดีนะเปิดประตูหน้าบ้านให้พี่ด้วยก็ดีนะ
เปิดตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เบาๆนะครับพี่บุตร ตอนนี้มีคนเข้ามาในบ้านของคุณย่าฝาแฝดด้วยครับ
เขามาหาคุณป้าเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ พวกนั้นน่ะมีมีดมาด้วย ตอนนี้พวกนั้นน่ะเอามีดจี้ป้าดาวกับพี่อนิก แล้วพี่นายกับพี่จาด้วยครับ
อะไรกันมีมีดด้วยเหรอตายจริง
ใช่ครับ พี่บุตรน่ะลองไปแอบดูที่ข้างหน้าต่างสิครับ อย่าเสียงดังนะครับ พวกนั้นน่ะอยู่ที่ห้องรับแขกกันหมดเลยครับ
ได้ เดี๋ยวพี่ปีนเข้าไปก่อนนะทิมอะหลบถอยห่างไปนิดๆนะ
พี่บุตรจะปีนได้เหรอครับ
ได้สิไม่ต้องห่วงหรอกนะหลบก่อนหลบก่อน
ได้ครับ แต่เบาๆนะครับพี่บุตร
หวังว่าตาทิมคงไม่ได้โกหกเราหรอกนะ เพราะอันนี้เคยเล่าว่า วีรกรรมหลายๆอย่างของทิมน่ะให้เราฟัง ตอนเวลาที่เราโทรไปหา ถ้าจริง ก็จะได้หาทางแก้ไข แต่ถ้าหลอกเรานะ คอยดูนะ จะฟาดก้นให้ลายเชียว
โอ้เก่งจังเลยครับพี่บุตรวันหลังอ่ะสอนทิมบ้างนะครับ
นี่อย่ามัวแต่เล่นเลยจ้ะไหนพาพี่ไปดูสิ
ไปทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ นี่ไงครับพี่พวกนั้นอยู่ในบ้านพอดีเลยครับ
ที่ไม่ได้โกหกเราจริงๆด้วย มีผู้ชายหนึ่งคน เอามีดคอยคุม คุณป้าคนหนึ่งแล้วก็อนิก ในแล้วก็ยายจา แต่ทิมบอกว่ามีสองคน อีกคนหนึ่งไปไหนอะ คุณป้าฝาแฝดก็หายไปคนหนึ่งด้วย จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
พี่บุตรครับจะทำยังไงต่อไปดีครับพี่บุตร
พี่จะต้องไปแจ้งตำรวจก่อน ทิมไปกับพี่ปะ
ไม่ได้หรอกครับ เมื่อตอนพวกนั้นเข้ามาเขาเห็นผมแล้ว เดี๋ยวเขาคงตามหาผมแล้วถ้าเขาหาไม่เจอมันคงจะทำร้ายคนในบ้านแน่ๆเลยครับพี่บุตร
ทิมพูดมีเหตุผล ไม่เคยเห็นทิมพูดเหมือนเด็กโตแบบนี้มาก่อนเลย เอายังไงดีแล้วเรา ยายแขล่ะ ยายแขไปไหน ทำไมไม่เห็นยายแขเลย ยายแขไปงานเลี้ยงของมิสเตอร์เรนี่นา คงยังไม่กลับ งั้น เรารีบโทรไปหายายแขก่อนดีกว่า บอกให้ทิมรออยู่ตรงนี้ก่อน ทิม ทิม อ้าว หายไปไหนของเขานะ เราออกไปจากบ้านไปแจ้งตำรวจ แล้วก็โทรบอกยายแขก่อนดีกว่าว่าเกิดเรื่องที่บ้าน ยายแขจะได้รีบกลับ ไม่อย่างนั้น คนในบ้านต้องเกิดอันตรายแน่ แต่ทำไม ผู้วนายกับยายจาถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ เมื่อตอนเย็นที่เราโทรหาอนิก อนิกไม่ได้พูดถึงสองคนนั้นเลยสักคำ หรือว่า เพิ่งมา แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้ เราออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
ร้านนี้เราไม่เคยมากินเลย ได้ยินแต่พนักงานที่บริษัทพูดกันว่าอร่อย เพราะไม่รู้ว่าจะมากับใคร ตอนเย็นก็กลับไปกินข้าวกับที่บ้าน แต่วันนี้มากับพี่มนแข มากินที่ร้าน <laughs> ไม่เสียเที่ยวเลยจริงๆ เพราะทำก๋วยจั๊บได้อร่อยมาก เราเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว รสชาติของน้ำซุป เผ็ดพริกไทยนิดๆ แต่ก็กลมกล่อมกำลังดี ที่นี่มีโต๊ะตั้งอยู่ข้างทางที่คนเดินไปมา แต่คนเต็มทุกโต๊ะ ต้องมายืนรอกว่าจะได้โต๊ะ คนก็ไปมาเรื่อยๆ <laughs> แม่ตุ๊กตาบลายของเรากินเอากินเอา เพิ่งรู้ว่าชอบกินหมูสามชั้นทอดนะเนี่ย เอาแต่หมูกรอบกับเส้นก๋วยจั๊บ แล้วก็ปลาท่องโกตัวเล็กๆที่สั่งมากินแล้วเข้ากันอย่างมากเลยทีเดียว ดูสิ กินไม่พูดไม่จาจนหมดชามแล้ว เป็นไง อร่อยไหม หืม
อร่อยมากค่ะ แต่ว่าเผ็ดไปหน่อยนะ
โอ้โห ก็คุณเล่นใส่พริกป่นกับน้ำส้มไปอีกนี่นา มันจะไม่เผ็ดไหวเหรอ ขนาดผมชอบทานเผ็ดนะ ยังไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลย น้ำซุปเขาก็อร่อยอยู่แล้ว มีรสเผ็ดนิดๆ
ก็มันอร่อยนี่คะ ฉันไม่เคยเจอรสชาติอร่อยๆแบบนี้เลย แบบเนี้ยน่าจะซื้อไปฝากคุณป้าทั้งสอง แล้วก็อนิกด้วยจังเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะผ่านเรื่องร้ายๆมา ตอนนี้กลับดูเหมือนคนปกติแล้ว ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เสียใจที่แฟนกับเพื่อนหักหลังเลยสักนิดเดียว แต่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนี่ เราก็สบายใจไปด้วย <laughs> เอาสิ เดี๋ยวสั่งแล้วกลับไปฝากก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็จะซื้อกลับไปฝากเด็กที่บ้านกับแม่ครัวด้วย ดูสิเผ็ดมากเลย อ่ะนี่ ทานน้ำส้มก่อนสิคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา ตายจริง เป็นอะไรมากไหม อยู่ดีๆทำไมสำลักได้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ สงสัยมีคนบ่นหาคุณแน่ๆเลยเนี่ย
สงสัยคุณป้าแน่ๆเลยเนี่ย วันนี้กลับบ้านดึกแบบนี้
อืมคงจะใช่อะนะ เออ แล้วคุณอยากทานพวกขนมไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวสั่งกลับบ้านไปฝากพวกคุณป้าก็พอ
อ่ะเอางั้นก็ตามใจ ถ้างั้นเดี๋ยวสั่งกลับบ้านเลยแล้วกันนะ เราจะได้กลับบ้านกัน
ทิมหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นตั้งแต่พวกนี้เข้ามาแล้วอ่ะ เอ้ยนั่น ทิมมาแล้วอ่ะ ดูสิยังถือชามของกินเข้ามาด้วย
ท่านผู้ฟังที่รัก บ่ายสองที่สามนาฬิกา จะบทประพันธ์ของอินทุอร ฟ้าคราม จัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม บ่ายสองที่สามนาฬิกา ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ